ชื่อแซน วันนี้จะมาดูว่าฉันคู่กับใครมั่ง งั้นคู่แรกเลยละกัน แซน X ฟิก ไปดูกัน ไป search ก่อนเลย ตอนแรกก็ search ใช่ไหม ฉันไปดูขั้นตอนมานะแซน X ฟิกใช่ไหม น่าจะต้อง search นะ แล้วก็ ฟิก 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 โอ้ อืม โอ้ อืม ฟิก ฟิก อือฮึ bye bye ฟิก bye bye ไปอยู่สวรรค์ซะ แล้ว รับไม่ได้ คือ